สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายเลขมงคลนำโชคนะคะประจำวันที่ 29 นะคะมกราคม 2565 ซึ่งตรงกับวันเสาร์สีม่วงนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะทำนายเลขมงคลนำโชคประจำวันเกิดทั้ง 8 วันเกิดนะคะพี่น้องจ๋านะเป็นแนวทางเท่านั้นเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมพี่น้องคะเลขรัฐบาลนะคะก็ออกแล้วนะคะอยู่ในคลิปในโน้ตเข้ากลุ่มฟรีไปดูได้เลยนะคะพี่น้องหรือถามนะคะถามพี่น้องในช่องนะคะเลขมาเลยยังหรืออย่างไรแนวทางเลขรัฐบาลเป็นแบบไหนบ้างนะคะพี่น้องจ๋านะรวมถึงเลขของไอ้ไข่เลขธูปนะคะของปู่พญานาคด้วยนะคะพี่น้องคะนะใครที่ต้องการเข้า กลุ่มฟรีเชิญค่ะแต่ว่ารับจำนวนจำกัดนะคะพี่น้องค่ะนะและต่อไปก็จะเข้าเนี่ยก็อาจจะมีค่าจ่ายเล็กน้อยนะฉะนั้นตอนนี้ยังฟรีอยู่พี่น้องก็เข้าไปได้เลยนะคะเอาอย่างนั้นกันนะ เข้าไปแล้วก็พี่น้องก็ปฏิบัติตามกฎหน่อยหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะเนาะการเข้ากลุ่มไปอยู่ในกลุ่มส่วนใดส่วนหนึ่งนั้นก็ปฏิบัติตามกฎนิดหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า มาดูค่ะในวันพรุ่งนี้นะเป็นแบบไหนบ้างเนาะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะในวันพรุ่งนี้ได้เงินนะราชินีเหรียญนะคะพี่น้องจ๋านะอาจจะมีโชคลาภเข้ามาได้นะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราจะลงทุนนั้นก็อนุญาตให้ลงทุนได้แต่ก็ต้องดูกำลังของเราด้วยสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะและก็บอกว่าตัวเลขที่เป็นมงคลของเราในวันพรุ่งนี้คือเลขเกี่ยวกับอะไรก็บอกว่าเป็นตัวเลขเกี่ยวกับตัวของเราเองนะคะราชินี ไม้เท้าก็น่าจะเป็นเลขอายุของเรานะคะเลขอายุของเราหรือเลขอายุนะคะบริวารซึ่งเป็นผู้หญิงนะคะจะเป็นตัวเลขนำโชคพี่น้องวันอาทิตย์นะคะนั่นเองเนาะเป็นไกด์ไลน์ค่ะและมาดูตัวเลขหน้าไพ่ค่ะในวันพรุ่งนี้มีเลขอะไรมีเลข4 9แล้วก็8 1 4 9 8 1ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันจันทร์นะคะดูว่าจะไม่เด่นสักเท่าไหร่นะคะแต่ก็ไม่น่าเกลียดนะคะยังไงแล้วก็ถ้าเราจะลงทุนก็ไม่ได้ว่านะคะพี่น้องต้องดูกำลังของเราด้วยนะคะดูดวงของเราด้วยนะคะว่าเราเป็นแบบไหนนะคะเขาบอกว่า ถ้า ถามในเลขนำโชคของพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้นั้นเนี่ยเป็นตัวเลขอะไรนะคะบอกว่าเป็นตัวเลขที่มีคนส่งมาให้ และเขาบอกว่าส่งมาทางไหนอะก็คืออาจจะทางไลน์ก็ได้นะทาง Messenger ก็ได้นะคะหรือ Facebook ก็ได้ก็แล้วแต่หรือกลุ่มนะคะกลุ่มไลน์เกี่ยวกับตัวเลขโดยเฉพาะนี่นะ guideline เดียวค่ะพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้นะถ้าจะเอาตัวเลขนะคะและก็ตัวเลขนำโชคหน้าไพ่ให้เลขอะไรนะคะมีเลข46นะคะแล้วก็13ค่ะ4613ค่ะพี่น้องวันจันทร์มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะในวันพรุ่งนี้เขาบอกว่าเราสามารถที่จะเสี่ยงได้ไหมนะคะเราสามารถจะลงทุนได้ไหมลงทุนได้และตัวเลขนั้นก็บอกว่าถ้าเราไม่ฝัน นะคืนนี้ <laughs> หรือก่อนหน้านี้ ก็ไม่ต้องเสี่ยงนะคะพี่น้องค่ะนะแต่ถ้าเกิดว่าเราฝันและเราประมาณว่าน่าจะแม่นนะก็จัดไปตามกำลังนะคะและก็เซนส์พิเศษแรงๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขในวันพรุ่งนี้คือพี่น้องวันอังคารนะคะและถามว่าถ้าเราจะเอาตัวเลขนำโชคเนี่ยในวันพรุ่งนี้ไพ่ชี้มาเป็นเลขอะไรนะคะเป็นเลขเกี่ยวกับความฝันของเราไหมคะเนาะแล้วก็ไกด์ไลน์ที่2คือเลข นำโชคนี่มาจากรถนะคะที่เราใช้อยู่บ่อยๆคือรถพาหนะของเรานั่นเองค่ะนะคะพี่น้องวันอังคารถามตัวเลขหน้าไพ่มีเลขอะไรบ้างนะคะมีเลข9นะ9527ค่ะ9527ค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะทราบพุธกลางวันนั้นนะคะ พุธกลางวันรู้สึกว่าติดดาบนะคะพี่น้องคะจะลงทุนอะไรในวันพรุ่งนี้นะคะระมัดระวังนะคะ ประเมินตนด้วยนะคะเพราะว่าติดดาบหรืออย่าให้เป็นทุกขลาภนะคะถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ และถามว่าเลขนำโชคเนี่ยหน้าไพ่ก็ชี้ว่าในวันพรุ่งนี้เป็นเลขมาจากไหนนะคะก็จะบอกว่าเลขมาจากเลขที่พี่น้องวันพุธกลางวันนั้นเนี่ยเคยถูกว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องค่ะนะเคย ให้โชคว่างั้นนะเคยให้โชคนะคะสำหรับเลขนั้นนะคะเลขที่หมุนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะใกล้ลายเดียวและถามตัวเลขนำโชคนะคะหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข2 8 3 6 2 8 3 6ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนั้น นะคะดีมากนะคะดีมากนะคะ มีโอกาสนะคะเขาบอกว่าอาจจะมี โชคมีลาภเข้ามาในวันพรุ่งนี้และถามว่าตัวเลขนะคะที่เป็นเลขมงคลเลขนำโชคของเรามาจากไหนมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือมาจากครูบาอาจารย์มาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะพี่น้องจ๋านะฉะนั้นแล้วพี่น้องค่ะนี่ใครที่สถานการณ์เป็นแบบนี้อยู่นะคะก็ถือว่าน่าจะมีโชคค่ะในวันพรุ่งนี้และถามว่าเลขนำโชคหน้าไพ่ให้เลขอะไรในวันพรุ่งนี้มีเลข5 6นะคะและก็14 5 6 1 4ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นนะคะไม่เด่นมากนักนะคะพี่น้องค่ะนะถ้าไม่เสี่ยงก็ไม่ได้ว่าค่ะแต่ว่า บางท่านนั้นเนี่ยก็อาจจะนะคะมีโชคมีลาภแบบฟุกๆเข้ามาบ่อยๆก็ประเมินตนก็แล้วกันนะป้าหมอพูดได้แค่นี้นะคะแล้วก็ถามว่าตัวเลขนำโชคในวันพรุ่งนี้ไพ่ยิปซีบอกว่ามาจากไหนเป็นตัวเลขอะไรก็บอกว่าเป็นตัวเลขที่ พี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะเกี่ยวข้องอยู่เช่นเลข อายุของเราเลขบัตรประชาชนแน่เลข โทรศัพท์มือถือของเรา3ตัวหลังหรืออย่างไรเนี่ยนะคะพี่น้องนี่คือไกด์ไลน์เนาะ ฉะนั้นแล้วพี่น้องก็พิจารณาค่ะ และถามตัวเลขหน้าไพ่ นำโชคในวันพรุ่งนี้ให้เลขอะไรนะคะมีเลข4 2นะคะแล้วก็1 0 4 2 1 0ค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีต่อไปมาดูพี่น้องวัน ศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้นะคะเขาบอกว่าจะโชคดีแต่โชคดีเกี่ยวกับบริวารค่ะนะส่วนเรื่องการเงินนั้นเนี่ยดูว่าถ้าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือจะ ลงทุนอะไรนั้นเนี่ยเขาบอกว่าก็ต้องดูดีๆค่ะพี่น้องค่ะเนาะดูดีๆนะคะดูดีๆถ้าเราจะลงทุนลงหุ้นนะดูดีๆนิดนึงหรือในวันพรุ่งนี้ถ้าไม่เสี่ยงได้ก็จะดีนะคะพี่น้องจ้ะเอาเป็นแบบนั้นกันและถามว่าตัวเลขหน้า ตัวเลข นำโชคของพี่น้องวันศุกร์ที่ไพ่เขาชี้มาเนี่ยเป็นเลขเกี่ยวกับอะไรคือเลขเกี่ยวกับ คนรักของเรานะบริวารคนรักบุตรหลานนะคะก็จะนำเลขนำโชคให้เรานะแน่นำโชคลาภให้เรานั่นเองค่ะพี่น้องจ้ะ และถามตัวเลขหน้าไพ่นะคะมีเลขอะไรบ้างมีเลข32นะคะแล้วก็55 32 55ค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นนะดีค่ะนะเพราะว่ามีเหรียญอยู่นะคะดีค่ะเนาะมีโอกาสนะคะมีโอกาสที่จะมีโชคลาภนะคะในวันพรุ่งนี้นะและถามว่าตัวเลขที่เป็นเลขมงคลของเราเลขนำโชคของเรามีเลขอะไรเกี่ยวกับอะไรนะคะได้มาจากไหนก็คือได้มาจากเด็กนะคะ เด็กที่อายุน้อยกว่าเรานะคะ guideline ที่1 guideline ที่2ได้มาจากรถ นะคะพาหนะของเรานั่นเองค่ะพี่น้องวันเสาร์นะและถามว่าเลขมงคลหน้าไพ่ให้เลขอะไรในวันพรุ่งนี้มีเลข1นะคะ15แล้วก็8ค่ะ1158ค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะ น่าขอให้เฮงๆค่ะเอาละค่ะพี่น้องค่ะเนาะยังมีเลขนะคะของไอ้ไข่วัดเจดีย์นะขอได้ไหว้รับอยู่นะคะเดี๋ยวให้เบลล่านะคะซูมให้นะคะอยู่ท้ายคลิปค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดในวันพรุ่งนี้มีโชคมีลาภเข้ามานะคะพี่น้องจ๋านะอ่ะสวัสดีค่ะ